ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันไปดูกันเลย นี่จะเป็นตัวแรก เจ้าเต่าโทโถเต่า มาแกะก่อนนะ ว้าว วู้มีอะไรอีกอย่างนี่จะเป็นลูกมันเดี๋ยวเรามาประกอบลูกมันกัน นี่นะคะ ชิบชิบมาเปิดสวิตช์ นี่ มาแล้วมาดูตัวต่อมาดีกว่า นี่ elephant ช้าง ไหนสวิตช์อยู่ไหน นี่ เอาสวิตช์อยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว elephant ช้าง ต่อมาเราจะมาดู นี่ อึ๊บ โพนี่สีชมพูพิงค์ ต่อมาเราจะมาดูเจ้า ม้าน้ำ เปิดสวิตช์ก่อน แบบชนแล้วถอย อุ้ย มาต่อมา เจ้าวัว นี่ มาแล้วมาดูตัวถัดมา นี่ แคบปู กรีนสีเขียว มาแล้วมาดูตัวสุดท้ายกัน ก็อดซิลลา เปิดก่อน เปิดไหนว่า ไง ว้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย